ネトマブル。
เด้งอีกแล้ว นะฮะ ลดแพทอีกแล้วนะครับ แต่ผมไปแอบส่องอีเวนต์มา ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ เซิร์ฟไทยก็ไปส่องมาตะกี้นะครับ ก็คงจะไม่ได้รีวิวมากครับเซิร์ฟไทยส่องมากดหมดไป100กว่าเพชรไม่ได้อะไรเลย นะครับก็ จี้ ใหม่ตรงไหนวะ เดี๋ยวดูจี้นะครับ ก็เนี่ยอันนี้เหมือนของไทยรอบที่แล้วนะลูกแก้ววังวนประกายแสง นะครับ เพิ่มจาก 25 เป็น 28% นะ แล้วก็นี่ไงที่ทุกคนอยากได้นะครับ รวมถึงผมด้วยนะ นี่ ลอตเตอรี่ถูกรางวัล ประกายแสงท่านแน่ นะครับ แล้วก็ ตั๋วบินด่วนพิเศษก็คือบินตาม 95% นะ ซุปเปอร์นะครับ ติดตองมากเลยดีอยู่อันเดียวนะฮะ ก็คือลอตเตอรี่น่าทำน่าสนใจ ใส่ออฟดีๆนี่แจ่มเลยนะฮะ ก็ น่าจะเป็นรวมจี้นะครับ นี่ ลอตเตอรี่เนี่ยต้องเอาสีม่วงนะ ก็จะได้โทรโข่ง หมุนคัมภีร์ ตั๋วบิน บัตรเชิญนะครับแล้วก็ กล่องบินนะ ใส่บินล้วนๆส่วนใครยังไม่ได้ป้ายแดงนี่ก็รวมสีน้ำเงินนะ ใครอยากได้ลูกแก้ววังวนก็รวมสีเขียวนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็น ให้เปิดพวกนี้ รวม GA เพราะฉะนั้น GA บวกใช้ไม่ได้นะ GA บวกแล้วก็ โอ้โหเต็ม ช่อง G เต็ม โอ้ย GC งั้นเดี๋ยวผมรวม GA ไว้รอแล้วกันถ้างั้น มีเยอะอ่ะ อันนี้บวกหนึ่งมาละจัดไป ทองเยอะ ได้จากอีเวนท์ที่แล้ว <laughs> ร่ำรวยกันเลยทีเดียว จัดไป อันเดียวพอ นะครับแล้วก็ จัดไปอีกอันนึง เรียบร้อยได้แล้ว เคลียร์ที่ไว้นิดนึงนะ เขาบอกมันมีจี้อะไรแปลกๆด้วย โอเคไม่มีจี้พิเศษนะรอดไป นะครับ ก็ดูรางวัลการเล่นก่อนนะฮะ ชนะแบบลายกับทัวร์นะครับ ก็จะได้จี้ ป้ายนะ แต่แบบทัวร์ไม่ค่อยดีแต่แบบลายนี่การันตีเลย น้องเอาสีม่วงใช่ไหม ผมจะเอาไอ้นี่แหละ สีม่วงเนี่ยจะเอาไอ้ลอตเตอรี่ เอามาแทนอันเก่า ถือว่าโอนะ 86% อันเก่ามัน78อ่ะเพิ่มมา86 78เพิ่มมา 8% ดีกว่าไม่ได้นะ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน GA บวกไม่ค่อยได้ใช้นะ รางวัลล็อกอิน แท่งช็อกโกแลตอันนะ เอาไปทำอะไรได้เดี๋ยว มันต้องมีให้แลกแน่เลย อ๋อนี่ไง2อันแลกแมว โอ้มีทองด้วยเว้ย นะครับรอบนี้ก็แสดงว่าเอาทองอย่างเดียว สำหรับ คนเล่นสายปั๊มทองแบบผมเนี่ย ก็ลองเล่นลอตเตอรี่แหละ <laughs> เห็น รวมให้มันได้ลอตเตอรี่นะ เดี๋ยวลองเปิดเล่นกัน ไม่เห็นได้อะไรเลย เพชรมีแค่1,000 กว่ายังโดนผ่านไปตั้งแต่อีเวนต์ก่อน กว่าจะได้คืนมา แทบน้ำตาเลย <laughs> TA ธรรมดา T พรีเมียม อ่ะ ทองไว้เยอะไม่ออกเว้ย อัปเกรด G กันไป นะ สึกภารกิจมันหายไปไหนวะ ภารกิจมาไม่ครบนะ ทำไม่ทันอ่ะ ให้เวลาไม่กี่วันเอง ภารกิจหายอีกละ ช่างมัน ไม่มีก็ไม่ง้อ แสงขาวเราเยอะอยู่ โอเค ลุย อัพเต็มแล้วได้อะไรไหมเนี่ย อ๋อ ได้แสง นะครับ เนี่ยก็ได้100เพชร <laughs> ง่ายๆแบบนี้เลย นะ95โอเค เดี๋ยวลอง สุ่มดู โอ้ ของห่วย ติดเลย จบดีแบบนี้ GA มันเยอะ อะไรที่มันล้นก็มาอัพ GB ไปนะฮะ ใช้ให้คุ้ม GS แหละ อ้าวมาแล้ว โอเคเดี๋ยวลองนะครับ อัพไว้รอละ ลอง sample ให้ดูก็แล้วกันนะครับ ไม่ติด <laughs> ติดยากเนาะ ลองรวมดู ดูสิจะให้อะไร โอเค บัตรเชิญนะ ไม่ยากเหมือนกันนะเนี่ย TS ออกบ่อยมาก เดี๋ยวเอา A บวกไปหวดเล่นนะ มันเยอะ แตกไปกี่รอบวะเนี่ย ที่แสงรอบที่แล้วไปรวม โอเคจะได้มีที่นะ ลองสัก2ครั้งพอนะครับ จีเขียวมาฮะ อยากได้จีม่วงอ่ะ100,000ก็ต้องเอาไปแลกนะ ขายเองไม่ได้นะครับต้องแลก นี่ก็ได้พอยต์มาเพียบเลย เพชรหายบานเลย <laughs> อ๋อรวมแล้วได้ไอ้นี่ด้วยเหรอ เอาไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องดูแป๊บหนึ่งฮะ ไอจีนี่มันอ๋อแลกแสง นะ อ๋อรวม7ครั้งได้เลย โอเคเก็ตละ ดีเหมือนกันเว้ย คือสรุปคือรวม7รอบได้เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมรวมแล้วกัน ตีจีไปแล้ว ไม่ซีเรียสละ จัดมา โอเคแล้วก็เอาจีเขียวเนี่ยไปตีนะไม่ต้องเอาไปแลกหรอก นะครับ หัวแต่ละรอบเอานะฮะ เปลืองเพชรเหมือนกันเนี่ย นี่ ครับ จนกว่ามันจะให้เราแหละ <laughs> มันต้องได้สิวะ โอเค อ่ะลุยกดมา2อัน ได้พอดี นะครับก็จับรวม โอ้ยรวมให้ดูสัก2 รอบพอแล้วเนี่ย เปลือง โอ้โหอีกแล้ว แต่หลุมดำ ก็โอนะ ครับ ก็ดูเหมือนว่าถ้าได้ G S กับ S บวกก็ได้เพชรนะ ครับรวม7รอบใครทองเยอะก็จัดเลย นะผมเหลืออีก5รอบเอง นะครับแสงธรรมดาเอานี้2อันเป็นแรกนะ แต่ผมว่ารวม7รอบไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าไหวนะ ขอเพชรคืนกัน โอเคได้คืนแล้วนะครับ10เพชร ดื้อๆเลย เดี๋ยวจะพรุ่งนี้ถึงจะได้อีก300เพชรนะ300เพชร ลองครั้งละ75 100,000โอ้3อันละ ถือว่าโออยู่นะ ไม่ถึงกับเลวร้ายนะ GM รอบนี้ใจดีอยู่ ขอให้มีจี้เหลือพอแค่นั้นเองนะครับ ก็ย้ายไป1 2อัน เป๊ะ นะแล้วเราก็กดมา2อันนะ ตรงนี้ก็มีโอกาสได้ G อันนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแลก G ก่อนแลกทองก่อน กำลังอยากได้เลยไอ้ลอตเตอรี่เนี่ย คงต้องทำทุกไอดี เอาไปปั่นหาทองต่อ แหมตั้ง 86% นะครับแล้วก็รีออฟให้มันได้ พวก อะไรนะ เบิร์ดนะ ประมาณนั้น อันไหนอัพเต็มแล้วโอเค เดี๋ยวอัพ อันนี้ทีนึง อันนี้อัพเต็มละ คิดว่าคงมีแจกเรื่อยๆมั้งผมว่านะ คือพูดง่ายๆรวม6รอบครับแล้วเดี๋ยว GM แจกวันสุดท้าย นะฮะ ก็ไม่ซีเรียสนะ มันไม่ออกง่ายขนาดนั้นนะมันจะออกจี้อะไรก็ไม่รู้ ได้กี่อันแล้วเอ่ย3อัน ขาด4อัน อ่ะสุ่มเล่น เอาพอเป็นกระใส นะครับเหลือไปสัก500เพชรนะ โอ้ GS อีกแล้ว ให้เยอะไปไหมขอเป็น G Event เถอะ GS ผมเยอะมากอะ มันออกมาเป็นแบบ กระตักเลย เดี๋ยวผมรวมพวก แสงขาวแล้วกัน ทำ พวกแสงขาวบวก7เอาไว้นะ ที่ A บวกเยอะ จัดไป เปลืองช่องโอ้โหแป๊บเดียวติด โหดก็โหด นี่บวก7เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ช่องมัน มีจี้อะไรอีกที่ยังไม่ได้บวก อ๋ออันนี้ธงยังไม่ทำนะ โอเคงั้นบวกจี้ธงไหม เคลียร์ช่องในตัว โอเค หา GS มาใส่นะฮะ มีจี้ม้วนธรรมดา เคลียร์ไป ยังกดไม่หนำใจเลย เน็ตหลุดเปล่าเนี่ย น่าจะหลุด อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวรีเซ็ตแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่กลับมาเร็วจังวะ ค้างเลยว่างั้น
ネトマーブル。
นี่ต้องได้แบบ เคลียร์ power line นะ ผมว่า เดือนหน้าคงใส่ได้ซื้อใหม่ ต้องไปซื้อยี่ห้ออื่นละ TP-Link นี่ไม่ไหว โอเค เอาอีกสักนิดนึงนะครับ มาแล้ว โอ้สองอันมารัวๆเลยทีเนี้ย100,000ให้แลกทำไม แลกทองดีกว่านะ เอาอีกแล้ว <laughs> นะครับ เป็นที่เน็ตผมหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟวะเนี่ย หลายครั้งมากเลย หลุดตลอด มันก็เพลียกับเซิร์ฟเหมือนกันนะ หลุดบ่อยมาก เฮ้อ ไหนได้มา2อันละ ขอเป็นลอตเตอรี่อะ ที่เหลือนี่ของแถมเลย โอเค ทองเยอะนะครับสบาย ได้มาหนึ่ง อันนี้ก็ใช้ GB up แล้วกัน นี่ไม่ซีเรียสนะ ตอนแรกว่าจะเหลือไว้สัก500เพชร มาอีกแล้ว เฮ้ยเหนื่อยนะเว้ย เยอะไปไหมอ่ะ โหบทจะมารัวๆไม่สุ่มแล้วครับ เดี๋ยว เอาจี้พวก GC นี่แหละ มาอัพนะครับเปลืองทองหน่อยแต่ว่าคุ้มนะ โอเค ผมว่าคงปิดอีเวนต์ได้ง่ายๆแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้มี3แล้วนะ ใช่ไหม มี3ละ มี1 2 3นะครับ 4 5 6 7 8เกินแล้ว โอเคเดี๋ยวปิดให้ดูเลยแล้วกันอีเวนต์นี้นะครับ โคตรง่ายถ้ามีเบ็ด <laughs> GC รัวๆแน่นอน เดี๋ยวผมไปทวงเพชรคืนจาก GM นะครับ โอ้พันเพชรอะ อดแดก5เพชรก็ยังดี ขอคืนนะ เอากันง่ายๆอย่างนี้เลย5เพชรก็ยังดีนะครับเดี๋ยวไปล่าสมบัติต่อ ล่าสมบัติเสร็จก็น่าจะได้ มาอีก34เพชรนะครับ เก็บสัก3วันก็ได้คืน100เพชรแล้วพรุ่งนี้ได้อีก300นะ3วัน100เพชรก็อีก300ก็เป็น400นะ แป๊บเดียวน่าจะได้คืน1,000เพชรละแป๊บเดียวนะครับอีเวนต์นี้ได้ รู้สึกว่าได้ G S หรือ S บวกก็จะได้ เพชรด้วยนะครับอีก300เราก็เล่นกันเนียนๆอย่างเงี้ยนะครับ ตังก็ไม่เติม สบายสบายนะ โอเคเดี๋ยว มีหลายอันอัพหลายๆอันเนี่ยแหละ แอกช่างมัน 30% ยังพอมีโอกาส ถ้าทองเยอะก็จัดไปเลยครับ ทองจากอีเวนท์ที่แล้วเพียบ นะ โอเค จัดมา โอ้ได้บีมา2อัน นะ มันต้องมีช่องจี้สักหน่อย โอเคเดี๋ยว อัพก่อน G4 ก็ยัง 30% นะใช้ได้อยู่ มีทองสัก 4-5 ล้านนี่อัพได้สบายมากนะครับ โอเคลุยลุย แหกหมดเลย เออเว้ย <laughs> เอากับพี่เขาดิ นี่ก็ได้ นี่ เบิกมารวมนะครับ ผมจะเน้นจี้ม่วงอย่างเดียวเลย เพราะผมจะเอา ลอตเตอรี่นะอย่างอื่นไม่เอา คัมภีร์เอาเข้าไปนะไม่เป็นไร ได้แล้ว ปิดเวท นะครับ ได้ง่ายๆอย่างนี้เลย ง่ายนะ ขอให้ทองกับเพชรถึงก็ได้ละ โอมากเลย จีใหม่แล้วผม สบายแล้วทีเนี้ย บอก4 5แต่ต้อง ไปไล่ตาม อัพพวกนั้นอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ขาด2อันนะครับก็จะแลกที่อื่นได้ อย่างผมอัพจีก่อน นี่ลอตเตอรี่ใหม่ ใหม่ปิ๊งเลย จัดมา ทำ mission รอบที่แล้วได้นี่มา GA บวกเพียบ สบายแล้วทีเนี้ย เดี๋ยว ไปเอา G แสงก่อน เมื่อกี้มี2อันตีบวกไว้ G เยอะนี่สบาย นะครับ ก็จัดไปนะ อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ เบอร์ละ นะครับ ก็จัดการรวม นะครับ ก็ไม่มีอะไรรวมแสง ได้ G S บวกรับเพชร นี่ อะไรเนี่ย ชนะมินิเกมได้เพิ่ม30 เปอร์น่าสน นะ ก็โอเคมี G ไปปั๊มทองแล้ว สบายแล้วทีเนี้ย นะครับตัวนี้ 78% นะ ส่วนตัวนี้ 43% อัพเต็มได้ 86 จะลองดูนะ GS ได้เยอะไง นะครับ ก็ไม่ซีเรียสอะไรมากนะ ปิดเวทกันแบบเนียนๆแค่นี้แหละ มี G หาทองละ แค่บวก1ไม่เป็นไร GS เรา ได้เยอะ จัดมา บวกไปนะครับ หมดไปเกือบ3ล้านป่ะ จีอูไม่ได้ใช้ ออฟไม่ค่อยดีอ่ะ S บวกเดี๋ยวดูก่อน อันไหนเป็นขยะเราไม่ค่อยได้ใช้นะ อ๋อนี่ไง G2 เรารับ2ปี อันนี้มีอยู่แล้ว มีเสื้อกันสึอยู่แล้วไม่เป็นไร โอเค งั้นจัดเลย นะครับ ฉลองครบรอบ2ปีนาฬิกาทรายนะ เรียบร้อย ก็ใส่แทนของเก่า นี่ 86% ของล้านห้าผมจำไม่เท่าไหร่ เพราะปกติไม่ได้ล้านหนึ่งนะ ถ้า 86% น่าจะได้ประมาณล้านสองล้านสามป่ะ ต่อรอบ เฮ้ต่อการเบิ้ลหนึ่งครั้งอ่ะ มันน่าจะทำมาเบิ้ลได้เยอะดี ผมว่านะ โอเคนะครับ ใครสนใจที่ ไว้ หาเงินหาทอง อีเวนต์นี้โอเลย <laughs> ผมก็เนี่ยอยากได้อยู่พอดี เหลือแต่เอาไปรีออฟใช่ไหม ถ้าได้ออฟเบอร์นี้ได้เปลี่ยนใน อย่างอื่นนะ อัพเต็มก็ไม่ได้อะไรเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ละ ก็ได้ที่ทำที่ต้องการแล้ว อีก2อันผมไม่ค่อยสนใจไอ้ลูกแก้ววางบนไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เอาไว้หารอบหน้าก็ได้ ผมว่าลอตเตอรี่น่าจะโอเค โอเค วันนี้คงพอแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ